คำว่าไทยจีนพี่น้องกันยังคงเป็นคำที่ใช้ได้อยู่ทุกโอกาส วันนี้เราจะมาพูดถึงความร่วมมืออันน่าประทับใจระหว่างชาวจีนในประเทศไทย และสมาคมต่างๆ ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่ประสบภัยน้ำท่วมในภาคเหนือ โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย
YWORLD
เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ สมาพันธ์รวมใจชาวจีนทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียว ร่วมกับสมาคมจีนต่างๆ ในประเทศไทย ได้ทำการมอบเงินและสิ่งของจำเป็นเพื่อบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยน้ำท่วมระลอกที่ 2 ในจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย มูลค่ารวมกว่า 3,800,000 บาท โดยพิธีการมอบครั้งนี้ค่ะ มีท่านหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย เป็นผู้แทนส่งมอบเงินและสิ่งของ โดยมีคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นสักขีพยานค่ะ โดยทางคุณอมรอภิธนาคุณนะคะ ประธานสมาพันธ์รวมใจชาวจีนทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียว ได้กล่าวถึงเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ค่ะว่า สถานการณ์น้ำท่วมในภาคเหนือทวีความรุนแรงมากขึ้นจากฝนที่ตกอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมทำให้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ บ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชนเสียหายเป็นจำนวนมาก การฟื้นฟูต้องใช้เวลานาน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการช่วยเหลือใน 24 ชั่วโมงแรกที่ผู้ประสบภัยขาดแคลนปัจจัย 4 อย่างฉับพลัน เหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นช่วงวิกฤตและความทุกข์ยากที่ประชาชนต้องประสบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชาวจีนและสมาคมชาวจีนต่างๆ รวมไปถึงนักธุรกิจชาวจีนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย เห็นถึงความยากลำบากของพี่น้องชาวไทยที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ จึงได้รวมพลังกันผ่านสมาพันธ์เพื่อระดมทุนและสิ่งของจำเป็นสำหรับน้ำท่วม และในช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ ความร่วมมือและความห่วงใยจากทั้งชาวจีนและชาวไทย ได้แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สิ่งของบริจาคทั้งหมดจะถูกส่งต่อไปยังผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากในขณะนี้ค่ะ ทั้งนี้ทางสมาพันธ์และสมาคมต่างๆของชาวจีนในประเทศไทยยืนยันค่ะว่าจะไม่ทิ้งพี่น้องชาวไทยที่กำลังประสบความเดือดร้อน และจะหาทางช่วยเหลือทุกวิถีทางในอนาคต หากมีเหตุการณ์ที่ต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมต่อไป ทางด้านคุณสื่อต้าถัวประธานสมาคมการค้าการส่งเสริมผู้ประกอบธุรกิจไทยซานตงได้กล่าวถึงความช่วยเหลือครั้งนี้ค่ะว่า สมาคมมีความตั้งใจในการช่วยเหลือประชาชนคนไทย เพราะเราตระหนักถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 60 ปี การระดมทุนและสิ่งของนี้เป็นการสื่อถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชาวจีนและไทย ที่ยังคงแน่นแฟ้นไม่เปลี่ยนแปลง แน่นอนค่ะว่าการช่วยเหลือในครั้งนี้ไม่เพียงแค่เป็นการส่งมอบสิ่งของและเงินทุน แต่ยังเป็นการส่งต่อกำลังใจและความห่วงใยจากชาวจีนในประเทศไทย สู่พี่น้องประชาชนไทยที่ประสบภัยน้ำท่วม และหวังว่าความร่วมมือระหว่างสองประเทศนี้จะช่วยให้ผู้ประสบภัยผ่านพ้นวิกฤตไปได้อย่างเร็วที่สุดค่ะ
YWORLD.